เขาก็ร้องไห้ลงกราบบอกว่าช่วยเผาศพ แม่หนูที คือวัดน่ะขอให้เปิดเถอะ
ครับ
เวลายามสุข คุณอยู่กันมีความสุขเรียอะไรเงินเขาไปสร้างวัดอะไรเนี่ย เวลาเขาตายคุณเอามาโยนให้เรา
ครับ
ทั้งๆเขาอยู่ข้างวัดเขา โปรดเห็นใจเหอะผมเหนื่อย เนี่ยผมสู้จนตัวผมจะไม่ไหวแล้วเช้ามายังไม่ได้กินข้าวนะเตรียม เพื่อจะรอรับเขา ไม่เคยทิ้งเขาสักศพ
ครับ
แต่ทำไมพวกเขาใจดำ วัดก็ไม่ใช่ของคุณสร้าง วัดก็เงินประชาชนแต่คุณไม่เคยสนใจเขาเลย ทางลง นะเริ่มต้นศพแรกคือเขาหาวัดไม่ได้
ครับ
ในฝั่งธน
ครับ
คือวัดอื้อเลยวัดไม่ยอมรับกัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมเขาก็มาถึงวัดผม ผมก็เลยบอกว่า มันเชื้อมันแรงนะเราไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย เขาก็ร้องไห้ลงกราบบอกว่าช่วยเผาศพ แม่หนูที
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็สงสารก็เลยไปขอท่านเจ้าอาวาสว่า จะทำยังไงดี ใช่ไหมแล้วก็ปรึกษากับผู้ช่วยของวัดเจ้าวาดที่วัดปรึกษากัน สองสามคนเนี่ยแหละครับ
ครับ
ว่าเผาก็เถอะ
ครับ
แล้วเราก็หาพระที่แข็งแรงลงมาแล้วการมาสวดให้เขาทำให้เขา
ครับ
คือเขาหาวัดไม่ได้จริงๆ
ครับ
จนทุกวันนี้ก็ยังหาวัดกันไม่ได้
ครับ
คือวัดน่ะขอให้เปิดเถอะ
ครับ
เวลายามสุขนะ ผมก็เหนื่อยแล้วนะยามสุข คุณอยู่กันมีความสุขเรียอะไรเงินเขาไปสร้างวัดอะไรเนี่ย เวลาเขาตายคุณเอามาโยนให้เรา
ครับ
ทั้งๆเขาอยู่ข้างวัดเขา แต่คุณเอามาโยนให้เราหมด โปรดเห็นใจเหอะผมเหนื่อย เนี่ยผมสู้จนตัวผมจะไม่ไหวแล้ว นะทุกวันนี้ก็ยังไม่ยอมเปิดกันปิดวัดกันหมด อนามัย ของรัฐต้องเข้าไปดูเขาด้วยไม่ใช่ทิ้งเขา ก็ให้ช่วยกันยามสุขคุณอยู่กันมีความสุขแต่ยามทุกข์คุณเอามาโยนให้วัดอย่างเงี้ยอย่าง ตำบลหนึ่งเขตหนึ่งมันจะมีวัดใช่ไหม
ครับ
เขตของคุณคุณก็ต้องรับผิดชอบเป็นของคุณไม่ใช่คุณเอามาโยนให้เรา
ครับ ครับ
เราเหนื่อยแล้ว
ครับ
สู้มาจนเหนื่อย เนี่ยเช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลยต้องเตรียมแล้วเนี่ยจะเผาแล้ววันนี้นะ8-9 ศพ
ครับ
แต่ผมว่าคงสู้ไม่ไหวอะขนาดนั้น
ครับ
เพราะผมก็อายุเริ่มเยอะแล้วเช้ามายังไม่ได้กินข้าวต้องรีบแล้วเนี่ยเตรียมตัวแล้ว
ครับ
รับศพ1ศพ2ศพ3อย่างเนี้ย คือเตาเราก็จะไม่ไหว
จนถึงขนาดนี้ครับเผาไปแล้วทั้งหมดกี่ศพแล้วว่าแต่ละวันนะครับสามารถเผาได้กี่ศพครับ
ลุงก็คนเดียวนะสู้อยู่คนเดียว
ครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่คนอื่นที่จะช่วยลุงลุงสู้อยู่คนเดียวก็ตอนนี้วันนี้เป็นศพที่60อยู่ รวมแล้วนะเป็นศพที่60เพราะลุงทำคนเดียวทุกอย่างในนี้ลุงทำคนเดียวสู้คนเดียว
ครับ
ก็ถึงบอกว่าวัดน่ะที่เขาอยู่บ้านคุณน่ะคุณรับเข้าไปเถอะ อะไรก็โยนมาให้ผมคนเดียวในฝั่งธน มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันท้อแล้ว สู้จนถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
คุณยังไม่ยอมช่วยผมเลย
เท่ากับใน
คือ ทุกวัดนะอยากให้ช่วยอ่ะตอนนี้คุณสื่อช่วยหน่อย
ครับ
เพราะลุงก็จะไม่ไหวเนี่ยวันที่31ฉีดวัคซีนก็ยังไม่รู้จะได้พักไหม
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง เขามาตลอดน่ะวันนี้8เคสเนี่ยลองคิดดูสิ แล้วลุงสู้ได้แค่2-3 ศพลุงก็จะไม่ไหวแล้ว ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย
อืม
รู้นะว่าวันเผาศพเนี่ยมันเหนื่อยมันร้อน
ครับ
ขอเหอะขอให้ช่วยเปิดวัดเถอะเปิดวัดและช่วยรับชาวบ้านของคุณนะกลับไปเผา
ครับ
ช่วยสื่อออกไปให้ผมด้วยผมเหนื่อย
อืม
ผมต้องเผาญาติพี่น้องคุณที่อยู่ข้างวัดอย่างเงี้ยผมเหนื่อยนะ
ครับลุงจ่อย
ผมจะสู้ไม่ไหวแล้วนะเช้ามายังไม่ได้กินข้าวนะเตรียม เพื่อจะรอรับเขา ไม่เคยทิ้งเขาสักศพ
ครับ
แต่ทำไมพวกเขาใจดำ วัดก็ไม่ใช่ของคุณสร้าง วัดก็เงินประชาชนแต่คุณไม่เคยสนใจเขาเลย คุณโยนมาให้วัดเล็กๆอย่างผม
ครับ ครับ
มันไม่ถูกต้อง
ครับ
พระผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ก็ช่วยลงมาดูด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีคำสั่งแล้วก็คือไม่มีใครทำอะไรเลย
ครับ
คุณลงมาเซคุณเอาอนามัยลงมาเซมาดูเขาแต่ละวัด น้ำมันเขาพอไหมคุณเอามาซื้อให้เขาเลย
ครับ
ไม่ใช่คุณทำอย่างนี้ ผมเหนื่อยแล้ว
ครับ จนถึงขนาดนี้ครับลุงต่อย ได้ไปตรวจโรคหรือยังแล้วก็ได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่มี อะไรทั้งนั้นเลยได้ฉีดวัคซีนวันที่31
ครับ
ฉีดก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะไม่ได้พักผ่อนเลย
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งเผาศพเสร็จ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนอนตี 4 ตี 5ตื่นมาเก็บกระดูก ผมอยู่อย่างนี้ทุกวันมา 2-3 เดือนแล้ว
ครับ ครับ
ผมสู้มาเนี่ย
ครับ
โดยไม่มีหน่วยไหนมาดูผมเลยนะ ผมขอขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจให้ผม นะแต่ผมขอรับเนี่ยเป็นของอย่างเดียวเงินผมไม่ต้องการ
ครับ
ตายไปผมก็เอาไปไม่ได้
ครับ
เงินทั้งหมดที่อยากจะช่วยผมขอให้เอาเข้าวัดเพื่อเตามันเมื่อไหร่ก็ได้มีเงินซ่อม
ครับ
มีเงินทำนะผมขอขอบคุณทุกคนแล้วขอให้ทุกคนนะ
ครับ
พ้นจากไอ้โรคตัวนี้มันไปให้ได้ผ่านไปให้ได้สู้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไปพร้อมกันหมด
ครับ
ผมขอนะทุกคนต้องสู้แล้วก็ระวังตัวเอง นะสิ่งที่คุณมอบให้ผม เป็นเครื่องป้องกันก็ขอให้บุญนั้นนะกลับไปป้องกันตัวพวกคุณทุกๆคนนะครับจากใจผม